สวัสดีครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารพงศกรเขื่อนคำชั้นปีที่ 2 ตอน 1 เลขที่ 20 ครับ วันนี้จะมาขอแนะนำหนังสือน่าอ่านคือ หนังสือคู่มือเคมีม.6 เล่มที่ 5 ครับ เขียนโดยอาจารย์สำราญพฤกษ์สุนทรครับ โดยเนื้อหาครอบคลุมเรื่องสำคัญได้แก่เคมีอินทรีย์และพอลิเมอร์ครับ ซึ่งเกี่ยวกับสารต่างๆที่พบในชีวิตประจำวันครับ เช่นยา น้ำหอม พลาสติก ยาง เส้นใยสังเคราะห์ครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ยังมีแนวข้อสอบเข้ามหาลัยย้อนหลังตั้งแต่ปี 5220 ครับ จนถึงปัจจุบันครับ เหมาะสำหรับนักเรียนที่เตรียมสอบวิทยาศาสตร์ สายวิศวะแพทย์หรือสายวิทย์อื่นๆครับ และยังช่วยให้ผู้อ่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเหมาะสมครับ การแยกขยะรีไซเคิล หรือเข้าใจองค์ประกอบของสารเคมีของใช้รอบตัวครับ สามารถหามาอ่านได้ที่ห้องสมุดโรงเรียนเตรียมทหารครับ โดยอยู่ในหมวดหมู่วิทยาศาสตร์ 500 ครับ สวัสดีครับ